สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 232 กันแล้วนะครับผมหรือว่า 232 นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับผมและ อันที่2นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วก็นะครับผมถ้าหากสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับพี่ๆกติกาของทางช่องก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมคือขั้นแรกนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนได้เลยนะครับผมองค์พระนะครับผมจะมีเรียงตั้งแต่หมายเลขที่1ไปจนถึงหมายเลขที่25เลยนะครับผมชมให้ชอบแต่ละรายการได้เลยนะครับผมส่วนขั้นตอนถัดมานะครับพี่ๆก็จำเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่1ไปจนถึงหมายเลขที่25นะครับผม แล้วก็จำเป็นหมายเลขของแต่ละองค์มานะครับผมว่าพี่ๆสนใจอยากที่จะเช่าบูชาหมายเลของค์ไหนบ้างนะครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้พี่ๆดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับจะมีเขียนบอกว่า EP ที่เท่าไหร่อยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์เข้ามาบอกผมก็ได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับบอกว่าสนใจเช่าบูชาหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะครับผมนี่นะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าหลวงพ่อทวดเปิดโลกนั่นเองนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับ พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่1องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปัน800บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับสภาพเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่1นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้ในราคา800บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมสำหรับหมายเลขที่1องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับรายการที่1นี้แบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่2แล้วนะครับผมในรายการที่2นี้นะครับผมอันนี้จะเป็นนี่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่า พระอะไรนะครับพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ น่าจะเป็นพระวัดระฆังนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สำหรับรายการที่2องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคา700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นพระปางนอนนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการที่2องค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา700บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะครับผม @174OIPTQ นะครับ มีรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นรายการที่2แล้วนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่3แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่3จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผมเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการที่3เหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม จะเป็นเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับผมพระจะมีสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดหมายเลขที่3ใน EP นี้แล้วนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่4แล้วนะครับผม สำหรับรายการที่4นี้จะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานวัดปางนมโคนะครับผมจะเป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับผม หมายเลขที่4องค์นี้นะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับผมพิมพ์ทรงไก่หางพวงนะครับผมนิยมเลยนะครับพี่ๆ แบ่งปันให้ในราคา600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สวยงดงามครับผมสำหรับรายการที่ 4 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 5 แล้วนะครับผมในรายการที่ 5 นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมปลูกเสก5ไตรมาสนะครับผมนี่นะครับ พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ 5 องค์นี้นะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาจากกล่องเดิมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ หมายเลขที่ 5 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ 5 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผม สวยสดงดงามครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ นี่นะครับ รายการนี้ถ้าหากพี่ๆเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมจะเป็นกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 6 แล้วนะครับผมในรายการที่ 6 นี้จะเป็นเหรียญเสมา 8 รอบนะครับ เหรียญเสมา 8 รอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหรือว่าพระครูภาวนาภิรัตน์นั่นเองนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ รายการนี้ผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้เหมือนเจ้าของเดิมแกจะเคยนำไปเลี่ยมมาแล้วนะครับ ไปเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับผมแล้วก็จะนำไปใส่กรอบมานะครับแต่อันนี้เจ้าของเดิมแกถอดกรอบออกไปแล้วนะครับ สำหรับรายการที่ 6 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญเสมา 8 รอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับปีพ.ศ. 2518 นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 7 แล้วนะครับผมในรายการที่ 7 นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆรายการนี้พร้อมเลี่ยมมาเลยนะครับผมรายการนี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ สำหรับหมายเลขที่ 7 องค์นี้นะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบและถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันทุกองค์เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา900บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่8แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่8นี่จะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผม รายการที่8องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนั่งพานนะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่8องค์นี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่9แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่9นี้จะเป็นเหรียญนะครับผม หลวงพ่อโสธรนะครับผมเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมหมายเลขที่9องค์นี้แบ่งปันนะครับให้ในราคา750บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน750บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ พระสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นลงยาเต็มองค์เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญถือว่าสวยงดงามมากๆนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่9ใน EP นี้แล้วนะครับ ปีพ.ศ. 2509นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับผม สวยสดงดงามเลยนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับให้ในราคา750บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่10แล้วนะครับผม สำหรับรายการที่10นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับ พระราชสังวรพิมลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับจะเป็นพิมพ์จัมโบ้2เนื้อผงใบลานนะครับผมสภาพนอนกล่องมาแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับรายการที่10องค์นี้นะครับผมหมายเลข10นี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสภาพผิวองค์พระสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้2เนื้อผงใบลานนะครับผมเนื้อนี่สวยสดงดงามมากๆนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมสำหรับหมายเลขที่10แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปันให้เลยนะครับพี่ๆ700 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่11แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่11นี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมนี่นะครับพระหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมนี่นะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงปลานะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นพิมพ์ทรงปลานะครับ หรือว่าพิมพ์ขี่ปลานั่นเองนะครับผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่11องค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมพระหลวงพ่อปานนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงปลานะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับผมนี่นะครับพิมพ์ทรงปลานะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่12แล้วนะครับผมในรายการที่12องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับผมพระหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผมหมายเลขที่12นี้นะครับ รายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้กรอบอาจจะมัวไปแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่าเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นานมากๆแล้วนะครับในนี้ก็จะประกอบไปด้วยเศษจีวรนะครับผมแล้วก็จะมีผ้ายันนะครับผมสายสิญจน์นะครับแล้วก็จะมีรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมสำหรับรายการที่12นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่13แล้วนะครับผม ในรายการที่13องค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นเหรียญไตรมาส59รวยรวยรวยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเหรียญลงยา3สีเลยครับพี่ๆลงยาน้ำเงินลงยาแดงลงยาเขียวนะครับแล้วก็จะเป็นลงยาที่จีวรนะครับผม สำหรับเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับพระมงคลสิทธัตถาจารย์นะครับผมหรือว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับดังหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่ๆลงยาเต็มองค์แบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นต่อโค้ดเลขน้อยนะครับ580นะครับผมไตรมาส59รวยรวยรวยนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นเลยนะครับท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่14แล้วนะครับผมในรายการที่14นี้จะเป็นพระ คำหมากคำข้าวนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หมายเลขที่14องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา300บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้ในราคา300บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระคำหมากคำข้าวนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่14นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา300บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่15แล้วนะครับผมในรายการที่15นี้นะครับผมก็จะเป็น รูปเก่าหลวงพ่อรวยรูปเก่าหลวงพ่อกวยนะครับผมพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้เจ้าของเดิมแกเก็บไว้ดีมากๆนะครับผมนำไปเลี่ยมแล้วก็จะมีแกะสลักหนุมานด้านหลังนี้เลยนะครับเป็นหนุมานเชิญธงนะครับผมนี่นะครับสำหรับรูปเก่าหลวงพ่อกวยนะครับผมชุติณทะโรนะครับผมรายการที่15องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ราคานี้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันทุกองค์เลยนะครับผมท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมพี่ๆก็ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่16แล้วนะครับผม สำหรับรายการที่16องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ถือว่าสวยมากๆนะครับพี่ๆนี่นะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม สีจะไม่ได้ออกเป็นแบบลานนะครับผมไม่ได้ออกเป็นสีใบลานหรือว่าผงเกสรซะทีเดียวนะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับหมายเลขที่16นี้แบ่งปันให้ในราคา900บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา900บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับนี่นะครับผมอักขระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับหลังยันสุกิติมานะครับผมหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน900บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสวยสดงดงามแบบนี้พี่ๆห้ามพลาดเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่17แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่17องค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนั่นเองนะครับผมเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดชัดๆแบบนี้เลยครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมปีพ.ศ.
2517 นะครับอายุ 95 ปีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 17 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับที่ระลึก การสร้างศาลาการประเรียนนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 18 กันแล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่ 18 องค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเจ้าของเดิมแกอาจจะนำห้อยคอมาแล้วบ้างนะครับผมก็ดูจากสภาพกรอบนะครับผมนี่นะครับ รายการที่ 18 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ 18 แล้วนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับหากท่านใดช้านะครับผมองค์ที่พี่ๆถูกใจนะครับผมอาจจะเป็นของท่านอื่นไปแล้วก็ได้นะครับรายการที่ 18 นี้แบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 19 แล้วนะครับผม สำหรับหมายเลขที่ 19 องค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับหมายเลขที่ 19 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในกรอบเลยนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆหาดูได้ยากมากๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 20 แล้วนะครับผมในรายการที่ 20 องค์นี้นะครับจะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมนะครับจะเป็นพิมพ์ทรงครุฑนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับหมายเลขที่ 20 องค์นี้นะครับผมพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เป็น FC นะครับผมก็สนใจหลากหลายรายการนะครับมีราคาพิเศษให้นะครับผมลองทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่ 20 ใน EP นี้แล้วนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมนี่นะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามาที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 21 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 21 องค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับนี่นะครับผมเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขที่ 21 องค์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 21 องค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันเลยนะครับผมในราคา 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหารับชมได้ยากมากๆนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการที่ 21 ใน EP นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นประเภทพระเบญจภาคีนะครับผมรายการที่ 29 นะครับได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 22 แล้วนะครับผมในรายการที่ 22 องค์นี้นะครับจะเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม เป็นพิมพ์ทอใหญ่หลังหนังสือนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 22 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมจังหวัดปัตตานีนะครับ ราคานี้ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สนใจอย่างไรให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 23 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 23 องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ จะเป็นพระปิดตาเชือกถักนะครับผมเลยนะครับรายการที่ 23 นี้แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับให้ในราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พิมพ์เชือกถักนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 24 แล้วนะครับผมในรายการที่ 24 จะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ข้างกนกนะครับผมเป็นพิมพ์ข้างกนกนะครับ หรือว่าพิมพ์กนกข้างนั่นเองนะครับผมสำหรับพระปิดตาหมายเลขที่ 24 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับพิมพ์กนกข้างนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูผิวกันนะครับผม งดงามมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับผมในรายการสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการที่ 25 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่นะครับลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังโคสิตารามนั่นเองนะครับผม รายการที่ 25 นะครับผมหมายเลขที่ 25 นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยครับสนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม และสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมถ้ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมก็ฝากกดไลค์ไว้กันด้วยนะครับกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องเครื่องรางรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนใน LINE มาก็ได้นะครับจะเป็น LINE ส่วนตัวของผมเองนะครับพี่ๆท่านใดที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ข้อความว่าสนใจรายการไหนใน EP ที่เท่าไหร่กันด้วยนะครับเพียงเท่านี้ผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจปลิดพระองค์ไหนนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับและวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ